สวัสดีครับ สวัสดีครับส่องสายเบเล่ครับมื้อนี้ก้อยครับ เนื้อบ่สดปานใดแต่ว่าเฮาสิ ฟักเอาครับ โอ้คือเซียนแต่ว่า เชฟยักษ์ครับ
ยันได้ จะได้ได้เมียแล้ว
อยากได้เมียบ่ ฟังเพลงเหมือนข้อๆครับพุ่นฟังทั้งพุ่น มีเพลงให้ฟังบ่ ก็ดีเนื้อมันบ่สดปานใดนะ บ่ปานใดครับ เชฟยักษ์ จัดการนะ เชฟเดียนไปทางอื่นแล้วแพ้ไปทางอื่นแล้ว เพลงคือหมอดแล้ว ไอ้ได้ฟังเพลงกินเขาวบ่แม่นตัว คืนนี่ก็เบิดคืน
ร้องสดด้วยหนังพีมยาน
ลองสดแล้วอะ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 ฟอมแล้ว <laughs> ยอดอะอะเนาะ กำลังเรียกเพลงอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวรอข้างในกัน ผักเขาเยอะแยะครับ เบียร์เก็บมาให้ครับเป็นถุงเป็นถัง งานบักแตงเนาะ ใส่ ต้นหอมต้นแหมครบ ลูกโดดมา ฮะ ว่า บ่มักหยังมักแต่อะอะอะ ฟังลำไปด้วย
ว่ามันเฮ็ดงานเหมือนกัน
แบบลำลองครับ ง่า พูด
เดือด
ยันลิ้นบอม <laughs> มาฐานดีๆนะ การเต้นของเราเพื่อนเดียวอ่ะ
มันเป็นอะไร
อยู่เฮียนล่ะเมียอาบน้ำท่านกาว่ามันแล้วแล้วนี่มา บอกเบียร์ซื้อเหล้าขาวมาจวดนะนั่นน่ะ เอ้าเฮ้อเฮ้อ
<laughs>
เสียงในตำนานนี่เลยวะ บ่ต่ำก็ร้อยปีขึ้นอยู่ว่า ตกทอดมาอีกรุ่นสู่รุ่นเนี่ยเนี่ย มันบดเด้อ
บ่ซื้อบ่ได้ได้ซื้อมาล่ะ
ฮะ อาบน้ำอยู่ มันสิได้กินง่าย พอดีแล้วมา พอพอพอ เก็บใส่รถไม่เห็นดอกซอยเอาเลยพวกนั้น ตับจนจืดเบิดเนาะเนื้อตู้ครับ
อืม
เอาแล้วที่นี่ ใครอยู่ตอนลำลอง โอ้อยู่ร้านก้อยได้สบายเชฟเชฟยักษ์
ปีใหม่นี้อ้าย
อยู่ไส
หาหมู่หาหมู่ไว้เด้อปีใหม่
เราไปไปนั่งกินร้านโซเหล่อยู่ไปเล่นบ่หน้างาน
บ่ไปอ้าย
ฮะ
คำม่วงดีกว่าสิไปหั่น
บ่
คำม่วงร้านเปิดใหม่นี่แหมอารมณ์ดีแหม
บ่ ไปก็ไป
ฟีลแต่เลยอ้ายตอนมันก็ดีกว่าอยู่ดอก
ไปก็ ไปก็ไปอั่นตั่วจักวัน
วันศุกร์อ้ายวันศุกร์ สาวหลาย
บ่เล่นร้านน้อยโพด บ่มี ผู้สาวเบิ่ง
เจ้าเจ้าของร้านเด้
เอื้อยนี่เด้เอื้อยร้านมากับนี่เด้
อีแพะอีแอ๊กบ่แม่นบ่
อืม
สามสิบกลิบครับ เพลงฟังเบาๆพอ <laughs> คืนนี่วันสินอกสิยาวล่ะยังตื่นขึ้นยังมาขึ้นอีกเสยอยู่
ไปวันศุกร์เด้อครับ
ศุกร์สิฮอดนี่ล่ะ
อ๋อพอดีวันหยุดไปอยู่ซั้น
โคตรหยาบฟักบ่ดีป่ะตัวนี้ ซอยโลดซอยหน่อยๆ ว่ามันจะมีซะ เราเลี้ยงขายไร่ขายนาตัว ซอยนั่นล่ะ เน้นๆกัดแข้วพร้อม
โอ้คือกันกับว่ามันหนังอันนั้นเอาโลด
หนังควายบ่
บ่ว่าแล้ว
หนังอิหยัง
หนัง <laughs> ซั้นเจ้าว่า <laughs>
หยาบๆคือหนังอันนั้นติ
อืม ว่ามันปีกเอาโลด
มันปีกมันบ่
อืม ญ้อนหยังกู
โอ้ โคตรคือน้องๆ โคตรคือติ
ใช้งานหมดแต่แล้วเดะ แดงแดงแดงจั่งซี้
กล้าเลียอยู่เป็นจั่งซี้
ไอ้ส้มมีลูกคักแล้วมึง
หือ
กล้าเลียบ่แบบนี้
โอ๊ย คันเว้าเรื่องเรียนนี่ว่าเครียดพร้อมแหล้ว
<laughs> มันเป็นแบบนี้บ่กล้าเลียติ
บ่ก้มหัวบ่ เว้ย
อืม หยาบปานอันนั้นติยามยืดออกบ่
อือ ตัวนี้บ่ต้องเอาแล้วเนาะ
คือบ่ลืบออกลืบออกลืบอันนี้ออกจั่งเอาซอยใส่เลยเอาห้วย
เอาอยู่บ่
บ้าบ่คนละอันแหมลืบอันนี้แหมออกแหม ไขมันมันนะ เออเขาเฮ็ดเป็นอยู่ตัวนั้น ก็สดครับ ส่งจากจากเมืองอุดรพุ่นเด้อ อืมแต่ซอยนั่นดีแล้ว เพราะปานนั้นติเบ้ย แล้วมันก็เลือดเหี่ยมันก็เล็บเหี่ยติ
<laughs>
ซอยมันเบิดแล้ว แช่เลือดไว้ครับจักหน่อยครับพี่เฮาอูเรียบร้อยครับ เดือดลงไปเลย อะอะอะ
อื้อหือ หาได้โฆษณาน่ะ
ชีวิต
นี่
เพื่อความสดชื่นยินเสียงเพลงแล้วอยากเหล่ารถ มา เอาปรุงเฮา อืม อ่า แซ่บแท้ละก้อยมื้อนี้ เพลงก็มีฟัง
อื้อ หอมแท้วะ
บ่มันเป็นหมอลำบ่ยาย
บ่รู้อ้ายว่าบ้าน
มันคือร้องเพลงดีอยู่
อยู่ตรงไหนแม่
ใครอยู่เด้ล่ะพอพอพอ
ว่าอิหยังอ้าย
นี่เกลือ
โอ้แต่พี่เห็นไหมคนเหรอ
เกลือใส่นั่นยังแซ่บ
ใส่เกลือใส่น้ำปลามันแซ่บ
น้ำพรใส่เยอะๆ ใส่หลายเลยเครื่องขวด ต้องถุงแล้วล่ะกว่ามันยังเข้า
ว้ายเนี่ย
โอ้หอม ได้หลายคือบ่หลายปานใด บ่เข้ากันอืม
เบียดบ่ถึงว่าน้อย
แม่กำลังนั่นว่า
อืม ฮะ
กำลังโปรโมทเจ้าของสิดันเจ้าของให้เขาแจ็คคิมเศร้าบ่
บ่รู้ว่ะ
สงสัยอยู่ตั้งตู้ลำโพงไปทางพู้นอยู่
<laughs> ไปเฮียนทางแจ็คบ่ อืม
ถ้าพี่คนเหรอ
บ่เข้ากันมา
ดีบ่
แต่ว่าได้พอดี
แซ่บอ้ายแซ่บแซ่บยังบ่เบียร์บ่
แซ่บอยู่อ้าย
เป็นจั่งใด ขมบ่พอบ่
อืม
ว่าหั้นว่าเข้ากันอยู่นี่
พอแล้วมันเปล่าของใจดอก
ดีดี นี่แม่นี่แม่ลงพริกนี่
ใส่พริกอีกเนี่ย
แม่นอยู่บ่เป็นตาเผ็ด
ให้เบิดถุงเลย พริกน่ะ ให้เบิดถุงโลด
มันก็บ่ใหญ่เนาะ
ข้าวหัวจะเบิดถุงอยู่บ่
ให้เบิดแล้ว ใส่อีกอยู่บ่ อืมจั่งคัก เดี๋ยวกล้าวมา อืม ผมลำเลย ว่าจะมาซื้อก้อยมากูพ่อใหญ่นั่นว่า คนรอ มาเอามา
รอประจำซุ่ม
อืม
อืม เสียบเลยตัวนี่ ขมปานใดวะ เฮ้ย มิด เมารอ
มาแถ
ที่ก็ขัวลงเฮา แซ่บ แซ่บแน่นอน ต้องใส่หลายดอกนิดหน่อย ฮ้อนข้นผักมาเบิดเนาะ พอพอโอ้ ผงลงไป ว้า เข้มจน ขัวโคตรเยอะ อ๋อพอได้จำ
มึงก็ใส่ข้าวคั่วหลายเกินอันนี้
มาครับมา
มันผักเนาะ
โอ้ก้อยเหนียว แก้วโคตรแขนผักเยอะๆ
เลือดขึ้นหน่อยเดี๋ยวเขาให้เลือดหน่อยเดี๋ยวมา
เนาะเรียบบ่พอว่ะถุงเดียวนี่
ห่วย กองใส่ไหม หืมมันแซ่บ โซ่ไปตะลังนี่มันดิ้น ขาดบ่ได้เด้อซี่ซี่ว่า มันแซ่บ อืม
บ่ตาม นะ
อ๋อมันเบิด เจ้าของ
ครับ
ผ่านน้ำไม้ก็บอกออกดิ ยังสาวพร <laughs> ยึดผ่านน้ำไม้พร้อมติ สาวพรมา
พริกแมงเผ็ดครับ
นั่นแหละ
อืมกินรวด
ไงไพ่แล้ว
รวด
เมื่อส่งเขาหรือเปล่า
แม่น แม่นล่ะ
คือหลายหรือปะปักออกเนาะ
แม่นล่ะ
ก้อยขายได้สองร้อยมั้ง อืมปวดหิน
มึงติดเขามึงเขาติดมึงเดียว
เป็นอากาศ ครับโอ้โอ้ อยู่ไม่ไว้วางใจได้เด้อเดียวเด้อ เดี๋ยวว่าง
โอ้หลายเลยสิ
นักเมืองนักไหน ก็ มาเด้อมาเด้อ
กว่าแล้วเนี่ย
จำเพี้ยนมากแสนหรอ
อืม เบางานน้ำแข็ง
เอามันบ่ขาดบ่ขาดเบาะเลยตัวนี้
ไม่บ้องว่ารถกู
อืม
ปีละเทื่อเนาะ
จะล่างรถบ่
ล่าง อืม อืมโดดไปความ
อืมสวัสดีครับ
นี่นั่นเหรอ เออเจ๊เกิน
อืม
เจ๊เกิน ชอบมากกันอยู่ใส่ อืมยังเหรอ มันอีกแล้วนะ พี่บิด น้ำมาหอม เจ็ดเงิน สื่อมาอย่างกินเบิร์ด อ่า
อืม
มาหินเคาะ
เอาไหม กินแล้ว ธรรมดา
ก่อยแล้วเห็นด้วย
ต่อยค้างอย่างหลักนะ
มันอ่อมไปไหนเห็นไหม เดี๋ยวมัน
ก็เบียร์แล้ว
อืม
พี่เมียมพี่เมียม
แซ่บมาก
สุดยอดครับก่อยมือ มันแสบตรงไหน เกินไปละชีวิต
บำรุงสมอง
อืม เดี๋ยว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  ปิดแมทปิดแมทปิดแมท คัดทันกัน
ใจลูกโดดน้ำ
อือฮึ ครับนี่ฝากไปถึงบ่าวเฒ่าครับ ใจบ่ถึงบ่ต้องมาใกล้ ก็เบ้าเหือนเนี่ยนี่มายัดกับสายเปย์เนี่ย
โอ้ เจ้าก็ว่าโลเห็ดนะ
อืม อืม บอกไปได้ครับนาทีเดียว ไปแล้วครับ